ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องพุทธคุณหนุนนำบูชาพระเครื่องด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้พุทธคุณหนุนนำบูชาพระเครื่อง มีพระหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมมาให้ดูกัน 5 องค์ด้วยกันครับ คือที่หยิบ พระมาทำคลิปย้อนให้ดูอีกครั้งหนึ่งเนี่ยครับ เพราะว่าอยากจะให้นักสะสมเนี่ยได้เห็นธรรมชาติของผิวพระที่ผมเอามาให้ดูให้เห็นให้เปรียบเทียบทั้งเรื่องของผิวที่เราเห็นกับเรื่องของผลการสแกนเนื้อโลหะเนี่ยครับ องค์แรกเนี่ยเป็นพระหลวงพ่อเงินที่มี ทองแดงอยู่ 69.59 มีดีบุกอยู่ 2.424 มีตะกั่วอยู่ 2.4 มีเหล็กอยู่ 2.4 เนี่ยครับ คือบางคนเนี่ยจะชอบเรื่องของการใช้แม่เหล็กดูดติด แต่สิ่งที่ผมจะให้ดูเปรียบเทียบกันหลายๆองค์คือธรรมชาติที่ผิวพระเนี่ยครับ เราจะเห็นเรื่องของสา เราจะเห็นเรื่องของสนิม เราจะเห็นร่องรอยการผุกร่อน คือที่ผมเอามาให้ดูเนี่ย เพราะผมอยากจะเน้นให้เห็นว่า ธรรมชาติเป็นแบบนี้ องค์ที่2เนี่ยครับ เป็นองค์ที่ผลการสแกนเนื้อโลหะนี้น่าสนใจมากๆ คือมีทองแดงอยู่ 78.76 มีดีบุกอยู่ 3.43 มีตะกั่ว 1.956 มีเหล็ก 0.223 เห็นไหมครับ เรื่องของเปอร์เซ็นต์โลหะเนี่ยก็มีความชัดเจนอยู่แล้วว่าลักษณะแบบนี้คือเนื้อขันลงหินหรือที่บางคนก็ใช้คำว่าเป็นเนื้อสำริดนะครับ สำริดที่เราพูดกันว่าต้องมีดีบุกผสม แต่องค์นี้เนี่ยโอ้โหผิวพระเนี่ยสวยงาม เรื่องของการผุกร่อนเนี่ยชัดเจน สนิมทองแดงที่ต้องบอกว่าชัดเจนสวยงามแบบนี้ครับ น่าจะให้มุมมองอะไรกับนักสะสมว่า เราควรจะหาเราควรจะดูเปรียบเทียบกันแบบนี้ครับ เดี๋ยวมาดูองค์ที่3กัน องค์นี้เนี่ยเรื่องของผิวพระเนี่ยครับจะมีความเหี่ยวย่นมีความแตกต่าง เปอร์เซ็นต์ทองแดงอยู่ที่ 66.04 มีดีบุก 1.595 เห็นไหมครับ เนี่ยฮะดูผิวดูการเหี่ยวย่น ดูสนิมดูออกไซด์ของเขา ที่น่าสังเกตที่น่าสนใจคือลักษณะที่ผิวเนี่ยครับมีลักษณะของการ ผุกร่อนของการย่อยสลายไปของชั้นผิว น่าสนใจครับว่าพระเนื้อโลหะที่ผุเป็นโพรงได้แบบนี้ อันนี้คือเม็ดแร่เห็นไหมครับ ชัดเจนแบบนี้เลย เดี๋ยวมาดูองค์ต่อไปเนี่ยครับ ผิวพระเรื่องของพิมพ์ทรงนี้ต้องบอกว่า คมชัดมากๆ สวยงาม อันนี้เก็บได้ดีมากๆเลยครับ เรามาดูธรรมชาติของพระที่ไม่ได้ใช้ไม่ได้สัมผัส เราเห็นร่องรอยการผุกร่อนแบบนี้ เราเห็นเรื่องของสาเรื่องของสนิม องค์นี้ องค์นี้ก็มีทองแดงอยู่ที่ 64.41 มีดีบุก 1.040 คือสำหรับ ผิวพระเนี่ยครับน่าสนใจมากๆเดี๋ยวดูองค์สุดท้ายครับที่ผมบอกว่าสวยงามชัดเจนผิวพระสวยพิมพ์สวยมีทองแดงอยู่ 64.12 มีดีบุกอยู่ 1.186 คือทั้งหมดที่ผมเอามาให้ดู 5 องค์วันนี้เนี่ยมีเรื่องของเปอร์เซ็นต์ เหล็กผสมอยู่ครับถ้าเราใช้แม่เหล็กเนี่ยก็จะดูดอ่อนๆแล้วครับเพียงแต่สิ่งที่อยากชวนให้ดูคือสนิมที่ผิวเรื่องของการผุกร่อนเรื่องของเม็ดแร่ที่ผิวเนี่ยครับ สวยงามมากๆคือถ้าใครที่ยังไม่เคยดูผมเอาสนิมเหล็กมาให้ดูเนี่ยครับ ที่ท้ายคลิปเนี่ยผมมีเรื่องของสนิมเหล็กมาไว้ให้เปรียบเทียบมาไว้ให้ดูกันสำหรับใครที่ดูแล้วก็อาจจะข้ามผ่านไปนะครับ แต่เนี่ยครับธรรมชาติแบบนี้อยากเน้นกับหลายๆท่านว่าหาแบบนี้ดูแบบนี้ดีกว่าครับ วันนี้ผมมีตัวอย่าง การเกิดสนิมเหล็ก มาให้นักสะสมได้ดูเปรียบเทียบกัน ก้อนเหล็กก้อนนี้ ผมเก็บได้ กับดินที่มา ถมที่ ประมาณเกือบ10 ปีแล้ว เราลองมาดูความคล้ายคลึงกัน ลักษณะการเกิด สนิมธรรมชาติกับการเกิดสนิมที่ เกิดกับพระหล่อโบราณที่ผมทำคลิปมาให้ดูกัน นะครับจะเห็นความคล้ายคลึงกัน ผิวไม่เรียบผิวขรุขระ คล้ายผิวส้ม สี เข้มสีอ่อนสีสนิม สีส้มอมน้ำตาลสีน้ำหมาก นะครับการเกิดของเขาเนี่ยนะครับอยากให้ดูตรงนี้แล้วก็ ไปพิจารณาพระหล่อโบราณที่ท่านมี ครับว่ามีความ คล้ายคลึงกันอย่างไรกันบ้าง อย่างที่ผมบอกว่า อันนี้เป็นเหล็กนะครับการเกิดออกไซด์การเกิดสนิมของเขาเนี่ยเกิดได้ง่ายได้เร็วกว่า ครับนี้อีกด้านหนึ่งนะครับอันนี้จะค่อนข้างชัดนะครับสีส้มอมน้ำตาลสีน้ำหมากอย่างที่ผมว่า ความไม่เรียบความเหี่ยวย่นที่เกิดขึ้น นี่ฮะอยากให้ดูธรรมชาติศึกษาธรรมชาติแบบนี้นะครับ ไม่เสียหายหรอกครับเพราะว่า มันไม่มีใครไปทำไป ปรุงแต่งให้เขาเกิดขึ้นแบบนี้นะครับ นี่ฮะเราจำภาพแบบนี้ไว้นะครับแล้วเราก็ไปดูพระหล่อโบราณที่เรามี ถ้าใกล้เคียง กับการเกิดธรรมชาติแบบนี้เราก็ได้เปรียบ เดี๋ยวดูเหล็กเส้นที่ผมเก็บได้ที่ข้างบ้าน นะครับลักษณะการเกิดสนิมของเขา เนี่ยครับ สีสันความอิสระ ในการเกิดสนิมของเขาสีเข้มสีอ่อนที่เกิดขึ้นความไม่เรียบที่ผิว อย่างที่บอกว่าการใช้กล้องกำลังขยายสูงเนี่ยมันช่วยให้เราเห็นรายละเอียดเห็นความชัดเจนที่มากกว่าการดูผ่านกล้อง 10x เห็นไหมครับความเข้มความอ่อนของสี ผิวขรุขระอย่างที่ผมบอกผิวไม่เรียบผิวส้มที่เกิดขึ้น เนี่ยครับความเป็นธรรมชาติของเขา เราศึกษาการ เปลี่ยนแปลง ธรรมชาติที่ผิว ของเหล็กนะครับไปเปรียบเทียบกับพระหล่อโบราณที่ ใช้โลหะที่เกิดสนิมยาก นะครับแต่ทำไม พระที่ผมนำมาให้ดูเนี่ยเห็นคราบสนิม นะครับเราก็มาเปรียบเทียบกันว่ามีความคล้ายคลึงกันไหมนะครับอยากให้ท่านดูท่านพิจารณาเอาเอง ผมเพียงแต่ แนะนำวิธีการนะครับ ท่านก็ลอง วิเคราะห์ลอง คิดตามไปดูว่าเอ๊ะมัน ใช้ได้จริงไหมนะครับอย่างที่ผมเอามาให้ดูเนี่ยอันนี้คือธรรมชาติ นะครับไม่ได้ ไปทำอะไรกับเขานะครับ แต่หลายๆคลิปที่ผมเอามาให้ดูเนี่ยนะครับการเกิดสนิมของเขาก็จะคล้ายคลึงนี้นะครับ ของหลวงพ่อโตวัดบางพลีเนี่ยพระ40 ปีก็สนิมสวยงามนะครับหรือหลวงพ่อเงินที่ผมทำไว้พิมพ์นิยม8องค์แล้วก็ คลิปพิมพ์นิยม5องค์นะครับดูกันยาวๆเปรียบเทียบกันไปยาวๆนะครับค่อยๆดูค่อยๆศึกษา นะครับหรือหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะครับ ทำไว้ยาวๆให้ค่อยๆดูค่อยๆเปรียบเทียบอย่างที่ผมบอกคือผมอยากให้ดูความเป็นธรรมชาติ นะครับดูการเกิดของเขา แล้วมาปรับใช้กับ พระที่เราสะสมนะครับท่านดูท่านก็จะมีคำตอบให้กับตัวเองแหละว่าพระที่ท่านสะสมเนี่ย มีอายุไหมมีความเก่าไหม นะครับ